เกมนัดหน้าเนี่ยก็คือเราจะเล่นตามจังหวะฟุตบอลนะคะแล้วก็จะเน้นในเรื่องการแก้ไขข้อผิดพลาดแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุกเพราะว่าเรามาทุกเกมเนี่ยเราก็อยากจะเล่นให้ดีที่สุดนะคะส่วนผลของการแข่งขันว่าจะเป็นยังไงเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้คำนึงถึงลูกได้เสียเพราะว่า ในสายบีเนี่ยแข่งที่หลังเราแล้วก็เป็นการพบกันระหว่าง พม่ากับเวียดนามอยู่แล้วซึ่งตอนนี้ เขาก็ยังไม่รู้ว่าใครจะหนีเราหรือว่าใครจะไปเจอกับเราเพราะว่าเขาก็คงรอดูผลของคู่เรามากกว่าเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเข้าที่หนึ่งหรือว่าเข้าที่สองก็คิดว่าเกมคู่หลังเนี่ยจะเป็นคนเลือกนะคะเป็นทีมที่เลือกเพราะว่าตอนนี้ เวียดนามก็ถือว่าตอนนี้ลูกได้เสียน่าจะดีกว่า ก็พอใจค่ะเพราะว่าก็เห็นว่าอย่างแรกก็คือน้องก็ แก้ไขขึ้นไปตามลำดับแล้วก็ ที่ ดีใจไปมากกว่านั้นก็คือเราคิดว่าตอนนี้เรามีผู้เล่นที่พร้อมจะลงสนาม นะคะทั้ง 23 คนเนี่ยใครลงก็ได้ละเพราะเราเห็นว่าในสิ่งที่เราซ้อมกันมาเนี่ยน้องๆใน โดยเฉพาะชุดที่2เนี่ยสามารถขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่ในบางจังหวะได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เราจะได้เลือกใช้นะคะในสิ่งที่เหมาะสมแล้วก็คิดว่าในเกมต่อไปเนี่ยก็คง ได้เซตทีมหลักมากขึ้น